มาดูทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิกกันบ้างนะครับ ก็มีการประกาศรายชื่อสำหรับทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่อง
ครับ
ที่จะไปแข่งขันที่มันดาเลย์นะครับที่ประเทศเมียนมา
ครับผมก็ตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมนะครับถึงวันที่
ครับ ครับ
6 สิงหาคมนี้มี23
ใช่
ผู้เล่นเนี่ยหน้าใหม่ๆหลายคนเลยนะครับ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าสำหรับ 20 คนเนี่ยที่ถูกเรียกมาเนี่ยเป็นเหมือนชุด
ครับ
reserve
อืม
ชุดที่โค้ชโย่งเนี่ยจะไว้ใช้งานในการเลือกตัวเผื่อสำหรับเอเชียนเกมนะครับก็ 20 คนเนี่ยมีจากชุด
ครับ
U19 หลายคนแล้วก็มีอายุประมาณ
ใช่ฮะ
20-21 เนี่ยหลายคนเลย
ครับ
ชาคอนพิลาคังนะครับกรพัฒน์นารีจันทร์2ผู้รักษาประตูนะครับจากชลบุรีแล้วก็จากบางกอกกลาสครับกองหลังก็มีวรุษนามเวชอาทิตย์การสังเวชมาโคบาลินี่นะครับอภิสิทธิ์โสรดามารุตบุตรรักสุสานมุ่งเป้านะครับชาติชายแสงดาวจากกิจเวชพิรมแล้วก็สลิงคารพรหมสุภะกองกลางมีเรืองยศจันชัยชิดนะครับรัชนาถอารันไพโรจน์คนนี้เล่นดีในตำแหน่ง
ครับ ครับผม
ที่ช่วงอุ่นเครื่อง 2-3 เกมที่ผ่านมานะครับเจริญศักดิ์วงกรจากพัทยานะครับสรรเสริญลิ้มวัฒนะจากสุโขทัยนี่ก็เล่นดีในช่วงที่โค้ชโย่งเรียกมาเก็บตัวนะครับรวมไปถึงการรินถาวรศักดิ์ด้วยกองหน้ามีเสียหน้าสุทธิศักดิ์นะครับเศรษฐวุฒิวงสายศรีโชคพาโสแล้วก็ณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับซึ่ง4คนนี้ดูแล้วอาจจะเป็นตัวอาจจะมีใครเป็น
ครับผม
standby สำหรับเอเชียนเกมเพราะว่า choice กองหน้าของโค้ชโย่งเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะเรียกทั้งหมดนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เอาไว้เพื่อสำหรับเตรียมทีมทั้งปีโอลิมปิกด้วยในปีหน้าแล้วก็เอเชียนเกมในชุด
ใช่ครับ ครับ
U23 ด้วย
อืม
นะครับก็เผื่อบางคนอาจจะติดไป
ครับผม
นะครับ